Tomato.
It's yummy.
ไปบ่พ้นปลาแดกคือเก่า
Kakao! เท่าไหร่
ปลาร้า
อืม ปลา
กินบ่ถึงชิ้นพี่น้อง คนไม่ชอบอะเนาะบ่มักนี่แหละเป็นสาเหตุที่บ่มักพวกเนื้อพวกอาหารฝรั่งฝรั่งสตงสเต็กเนื้อกงเนื้อแกะกุย
Nej, var det gott jag vill ha.
Mm.
อืมเฮ็ดแซ่บปลาแดก ก็กิน
I want, I want.
ก็กินเนื้อเอาที่อันนี้คือเก่า
Ta den.
เห็นหน่อยอ่ำให้เห็นหน่อยค่ะ
Okej.
ชิมหน่อยให้เห็นหน่อยแซ่บบ่
Det var bränd.
อืมแม่ละบ่มัก
De var lite väl tillagade idag. De brukar vara bra.
Men jag lägger den där medans.
Okej.
Tack.
I want this sauce.
อืม
Ska du ta sånt här kött då, Bella? Ja. Bellis.
Åh, jag vill
Isabel, ska du ha sånt här kött?
Ja, jag kan prova.
Mm.
โอ้ยนี่โอเออจัดขาแม่งแล้วลูกหลาน อาหารพื้นบ้านประเทศสวีเดน อาหารพื้นบ้านประเทศสวีเดนมันจะ มันจะไม่มีเหมือนบ้านเรานะเจ้าค่ะ บ้านเรามันยังมีปลาร้า ข้าวกี อ่า อาหารตาม ตามจังหวัดของของเฮานะอาหารพื้นบ้านแต่ละจังหวัด มันยังน่ากิน น่ามีเสน่ห์ มากหลากหลายก็บ้านเขาบ้านเขานี่สวีเดน อาหารบ้านเขามีอะไรพี่น้อง เชือกบุลา ลูกชิ้นเนื้อนะกินกับ ซอส สวีเดนอาหารพื้นบ้านเขามันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะคะ ถ้าเป็นนาคริสต์มาสก็ปลาล่าสวีเดนปลาแซลมอนแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ไข่ปลา กินกับขนมปังกินนู่นกินนี่
Leo.
มันบ่มีหลากหลายคือบ้านเฮาอาหารบ้านเฮานะโหขนมตำขนมจีนยำโน่นยำนี่ อ่าผักทุ่งผัดหอยผัดกระเพาะผัดกะเพรา อาหารข้าวพงข้าวข้าว ข้าวต้มผัด ข้าวต้ม แม่นบ่คะลาบดิบบ้านเฮาเนี่ยลาบขมต้มแซ่บโอ้โห ข้าวข้าวกี้ท้าไข่ข้าวกี้ใส่ปลาแดก แก้วบอง กุ้ง อ่าส้มกุ้งส้มปลาสอกปลาซิว หมกฮวก ขุดขวขุดกี้ตักกะตงตักกะแตนโอ้ยบ้านเฮาอาหารเพื่อนบ้านบ้านเฮาเนี่ยโอ้สุดยอดที่นี่มันจะมีอะไร ปูฟิตนี่ เด็กน้อย ไปร้านอาหารก็สั่งแต่เนี่ยก็ใส่กรอก นี่แหละมักไกลกินแต่นี่ อาหารบ้านเราสุดยอดพี่น้อง When you come to Sweden you must eat meatball เหรอป่ะป่ะ
<laughs>
Köttbullar
Svenska köttbullar.
เออ köttbullar
Swedish meatballs.
Swedish meatball ลูกชิ้นเนื้อ
Ge den till mig då. Jag gillar den. Nej. Ta, det finns fläsk här och så finns det scampi också. På den tallriken.
Förlåt, men det måste
แล้วเด็กฝรั่งไม่กินผัก
Va?
ไม่กินผัก
Jag blev inte mätt på det här.
มี
Blev du mätt?
มีอย่างนิดนิดนึงสิก็ไม่กิน
Du har inte ens ätit. Du har ju pommes frites.
Jag sa jag blev inte mätt på av det
เด็กน้อย ฝรั่ง
Nej,
här.
nej, du äter där också.
กินอาหารเพ นๆแบบถ้าเป็น
Men nej, jag gillar inte det.
Pommes frites.
อ่า เป็นข้าวผัดก็เป็นข้าว ผัด
Och sen har du fläsk och sen har du scampi där, det gillar du.
จืด ๆ มีครีม น้องหนูนากินเชก บุลาบ่
Dina, de champinjonerna du har beställt, de har inte smakat på ens.
ไม่กินกินส้มตำขนมจีน
Och just det, vart är jag?
กินปลาแดกขนมจีน กินอาหารพื้นบ้านเขาอาหารพื้นบ้าน
Här har du majskolv.
สวีเดนนางสิ
Var?
หน่อย
Jag hörde.
หน่อยเจ้าค่ะ
Här.
Mm.
เม็ดก็กิน
Jo.
ขนมจีนปลาแดกหรือบ่ ค่ะ
Det är det godaste jag ätit.
อืม อิ่ม ใครซื้อนี่ให้แม่คะ ขอบคุณนะคะ คนสวย อันนี้ทานโกโก้เจ้าค่ะ ก่อนนอนกินโกโก้สองซอง โอ้ ไปไม่รอด บ้านๆเนาะเจ้าค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆ อยู่เมืองนอก ภาวนาให้เราได้กลับเมืองไทยสาธุอยากออกจากสวีเดนไปมากๆ มันสองปีแล้วบ่ได้ไปเมืองไทยบ่ได้ไปเมืองนั้นเมืองนี้บ่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ใจสิขาด เบื่ออากาศ เออป๊าป๊า Boring the weather i Sverige.
Mm.
Jag hoppas att vi kan gå till Thailand.
Yeah, depends on Thailand if they close or not. Tomorrow get cold.
อยู่กันแบบนี้เลยเจ้าค่ะบ้านๆพ่อแม่ลูก
Väl imorgon måste jag mössa, det är tio minus imorgon.
ทำงานคือกันละพี่ น้อง ห้างเทียกะ
Du har en fin rosa mössa.
เล่นคลิปเดาแงะ
Nej, nej, nej. Titta var du ställer.
เฮ็ดงานเล่นคลิปเดาแงะเดาแงะให้พวกเจ้าได้ม่วนนัวหัวม่วนกันอย่าซีเรียสเด้อค่ะ มนุษย์คนเฮาก็อยู่ได้ส่ำนี้แหละเว้านัวหัวม่วนกันไป เป็นหมู่เป็นพวกกันเด้อป้าป้าน้าๆพี่ๆเพื่อนๆ ทุกๆท่าน
Får jag ta en glass?
เจ้าค่ะ
Du har inte ätit klart.
หึ
Snälla.
หึ
Du har ätit lite mat först.
Jag är, jag är mätt nu.
เวลากินข้าว จะ เล่นไปด้วยคุยกับเพื่อนไปด้วยแม่นาง
Alltså jag tar det.
อุยาลา
Jo, jag gör det.
Det äter du mer sen.
Okej.
Ta den glassen.
Så får jag ta den. Tack.
อืม
Jag kommer spara maten här så du äter sen när du är hungrig.
โอเค
Vad är Isabel?
Isabel kanske jag också säga.
Ja, vi kan äta mer sen.
Mm.
Jättemycket mat.
Jättemycket mat. Jättegott det.
Bulgur.
Mm.
Papa, this one not uh สวาเลียหมดเลย นะเป็นอาหารแขกเจ้าค่ะ อาหารแขกนี่มันก็อร่อยอย่างนี้นะ ไม่รู้นะกิน กับ ปลาเด็ก <laughs> ปะปานานา
Mm.
Au, au, au.
มันมันมันไปบ่รอดเจ้าค่ะนี่ละ เจ้าค่ะ
Jag kommer på ladden.
โอ้ย ลีโอไปใส่เนาะ โอลีโอมา
เขาอยู่นั่น
เขาอยู่นี่เหรอคะลูก
ไป let him be.
อืม อิ่ม คลิปนี้ก็ไปก่อนนะเจ้าค่ะบ้านๆกินข้าว บ้านๆหนาวอากาศหนาวหนาวอพาร์ตเมนต์ กินไส้เนี่ยหนาวเย็น ต้องเปิดฮีตเตอร์สองโตเจ้าค่ะ ซื้อฮีตเตอร์สองโต อพาร์ตเมนต์หนาวต้องไป complain ที่ the owner เล็กเหียดนะ
Yeah, it's problem in all house now.
โอ้ the house โอเค
They here fix it now.
อืม เหมือนกับมันมีปัญหาเรื่อง เรื่องรูขุมขน เรื่องรูท่อของมันเจ้าค่ะ หนาวเย็นคักพี่น้องเอ้ยนี่ ซื้อเฮดซื้อฮีตเตอร์ไม่สองอันนี่ค่ะ ไปก่อนเด้อเจ้าค่ะปะปานานาโอ้ยไอโฟนสิบสามจะเป็นมันชัดมันแจ้ง อ่ะป้าป้ามามาอิซาเบลปาคลิปนี้เราไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hej då.
Hej då.